ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะกับ Cheetarchannel จ้า มาเลยค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูแบบภาพมุมกว้างนะคะ วันนี้มาแบบแปลกหูแปลกตาใช่ไหมคะทุกคน ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะต้าจะมาทำ Summeroutfit นะคะ เดี๋ยวอยากให้ทุกคนช่วยคิดชื่อช่วงนี้หน่อยนะแต่ยังไม่ได้คิดช่วงนี้เลยก็ส่วนหนึ่งก็มาจากที่ว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะ ได้ข้อความมาหาต้าว่าแบบเฮ้ยต้าแบบแต่งตัวแบบดูดีดูสวยนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเอออยากให้ต้ามาแชร์บ้างว่าเวลาไปเที่ยวเนี่ยต้าเตรียมชุดยังไงซื้อที่ไหนใส่โทนสีไหนไปเที่ยวที่ไหนแล้วมันเหมาะอะไรอย่างเงี้ย อย่างรอบนี้นะคะต้าก็กำลังจะมีทริปนะคะ ไปเที่ยวทะเล ชุดวันนี้ต้าก็เลยเตรียมมาพอสมควรนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำให้เพื่อนๆดูแล้วกัน ก็เดี๋ยวไปตามดูกันเลยค่ะ เริ่มกันที่ลุคแรกเลยนะคะ ทุกคน มาเริ่มกันที่ลุคแรกนะคะ ทุกคน ลุคแรกก็คือเป็น summer look แบบในวันเดินทางที่เราจะไปเที่ยวไปทะเลหรือไปพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็จริงๆมันก็เหมาะกับแบบไปได้หลายสถานที่นะ แต่ไปทะเลก็คือตอบโจทย์มากชุดนี้ เพราะว่ากางเกงใส่คู่กับกางเกงขาใหญ่ๆ แล้วก็แบบรัดเอวให้เล็กๆ แล้วก็ใส่เสื้อ crop นะคะ ใส่คู่กันกับรองเท้าก็จะใส่คู่กันกับรองเท้าคู่นี้ แล้วก็กระเป๋ารุ่นนี้นะคะ อันนี้เป็นรองเท้าแล้วก็กระเป๋ารุ่นนี้นะคะ เป็นกระเป๋าสานนะทุกคน ลุคนี้มันก็จะให้ความเหมือนแบบทะมัดทะแมงด้วย แล้วก็ยังมีความเป็นแบบ summer summer แล้วก็ใส่แบบไปถึงโรงแรมไปถึงที่พักก็ไปเช็คอินสวยๆก็ได้หนึ่งรูปอะไรอย่างนี้นะคะ ลุคนี้ก็น่ารักมากก็ใส่เป็นเสื้อ crop top ทุกคนค่ะ ผ้ายืดมากๆเลยเห็นไหมคะ อันนี้ลุคโดยรวมจะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคน ใครที่มีปัญหาเรื่องต้นขาใหญ่แล้วแบบเฮ้ยใส่ตัวนี้จะยิ่งดูอ้วนหรือเปล่าอะไรเงี้ย ส่วนตัวต้าเองอะต้าว่ามันไม่อ้วนหรอกทุกคน แต่ว่ามันจะมีเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ อย่างเช่น อย่างต้าเนี่ยก็เป็นคนมีปัญหาเรื่องหน้าขาต้นขาเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นต้าก็จะแก้โดยการรัดตรงเอว เห็นไหมคะ ถ้าใครมีเข็มขัดก็ใส่เข็มขัดก็ได้ แต่ว่ากางเกงรุ่นนี้มันก็จะแบบมีเชือกมาให้อยู่แล้ว ต้าก็จะรัดตรงเอวให้แบบเล็กที่สุดอะทุกคน เพื่อให้ตรงเอวดูแบบกิ่วลงไป แล้วมันก็จะทำให้สรีระเราดูแบบสวยขึ้น เห็นไหมคะ เราก็ใส่เป็นเสื้อที่มันตัวเล็กหน่อย เสื้อที่มันเข้ารูป เสื้อกล้าม เสื้อไหล่ปาด เสื้อไหล่เดียวอย่างเงี้ย อันนี้ต้าเลือกเป็นเสื้อสายเดี่ยวนะ แล้วก็รัดรูปนิดนึงมันก็จะทำให้ดูแบบเออดูตัวยาวเห็นไหมคะ ตัวนี้นะคะเสื้อซื้อมาจากซาร่านะคะ ทุกคนเสื้อราคาประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบหรือหกร้อยเก้าสิบแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันซื้อมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็กางเกงนะคะของอา Just p o u นะคะ ทุกคนกางเกงราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ถ้าจำไม่ผิดนะ ส่วนกระเป๋านะคะต้ามีขายนะคะ <laughs> อยู่ที่ ไอ จี ของต้าเองนะคะ ไอ จี ร้านใหม่ของต้านะคะ ชื่อว่า Cheetarstyle นะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันได้นะคะ อันนี้กระเป๋าใบนี้ก็ไม่แพงค่ะราคาแค่ห้าร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวไปดูกันได้นะคะใน Cheetarstyle นะคะทุกคนส่วนรองเท้าต้าจำไม่ได้ว่าต้าซื้อที่ไหนอ่ะเดี๋ยวต้านึกออกต้าแปะร้านรองเท้าไว้ให้รู้สึกจะซื้อมาแค่สามร้อยเก้าสิบบาทเองมั้ง อ่ะไปเดี๋ยวไปต่อกันที่ลุคที่สองเลยนะคะ มาค่ะทุกคนก็จะเป็นลุคแบบเดรสสั้นใสๆนะคะ ใส่แบบว่าใส่แล้วก็ดูขายาวแล้วก็ใส่กับรองเท้าเห็นไหมคะอันนี้เวลาใส่กับรองเท้าน้องคู่นี้ทำให้ดูแบบเออน่ารักกรุบกริบนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าอ่ะกระเป๋าจะถืออย่างนี้ก็ได้นะคะ เก๋ๆหรือว่าจะสะพายข้างแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็น่ารักน่ารักดีนะคะ ขาดไม่ได้จ้ะอีกหนึ่ง item ก็คือน้องแว่นนั่นเองเห็นปะเออเราก็ใส่แบบใส่แว่นนิดนึง มันก็จะได้ดูแบบเออเก๋ๆกรุบกรุบนะคะกับรองเท้าเห็นปะอันนี้ก็จะเป็นอีกลุคนึงนะคะ ที่ต้าจะใส่เดินทางชุดนี้ก็น่ารักมาก ไม่ต้องกลัวขาใหญ่นะคะ ทุกคนเพราะว่าชุดเนี้ยด้านข้างเป็นแบบยาวแล้วก็ตรงกลางเป็นแบบสั้นเพราะฉะนั้นมันจะเผยหน้าขาทำให้ขาดูยาวขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วงเอวเป็นสม็อกด้วย โอเค รองเท้านะคะราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะต้าซื้อมาใน ไอ จี ร้านนึงเดี๋ยวต้าแปะร้านไม่ให้จำชื่อร้านไม่ได้ ส่วนกระเป๋าก็น้องหลุยนะคะ ไปเช็คกันที่ช็อปแล้วกันนะทุกคน <laughs> ชุดเดรสชุดนี้นะคะอยู่ที่ Cheetarstyle นะคะ เดี๋ยวทุกคนไปดูใน ไอ จี เนาะตัวนี้นะคะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สวยมากๆนะคะ โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ น่ารักไหมโอเค เดี๋ยวไปลุคที่สามกันเลยนะคะ มาค่ะทุกคนต้าจะใส่ชุดนี้กับน้องรองเท้าของซาร่านะคะ ทุกคนเป็นเชือกแบบสานแล้วเขาก็เอามาแบบมาร้อยกันเนี่ยแล้วก็มาแปะเป็นทรงรองเท้าส้นตึกนะคะ น่ารักมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญทุกคนค่ะ ใส่แว่นด้วยจ้าใส่แว่นไปก่อนเลย ไปที่ชุดกันเลยจ้ะมันเป็นกางเกงทรงแบบขาม้านะคะน่ารักมากแล้วก็ใส่เป็นเสื้อกล้ามแบบเสื้อกล้าม crop อย่างเงี้ยทุกคนคือผ้ายืดนะแล้วก็ใส่สบาย แล้วก็เผยเอวเล็กๆ จะได้ดูแบบเออมีเอวอะไรเงี้ยมันก็เป็นชุดแบบ summer summer ทุกคนชุดหน้าร้อนอะผ้ามันยืดแล้วผ้ามันก็ใส่สบายมากส่วนตัวก็คือแบบชอบมากนะคะ กางเกงตัวนี้นะคะเป็นของ Zara น่ารักมากทุกคนเสื้อก็ Zara นะจ๊ะอ่ะแล้วก็ match กับกระเป๋าเรื่องนี้อุ้ยน่ารักอ่ะไหนดูตัวเองสิอุ้ยดีอ่ะชอบ <laughs> บ้าไปแล้วเนี่ยทุกคนอันนี้เป็นกระเป๋าที่ต้าใช้นะเป็นกระเป๋าเอ่อกระเป๋าตะข่ายอ่ะให้ดูใกล้ๆเห็นปะผ้าดีมากทุกคนดูดิทีเนี้ยใส่ของอะไรก็ไม่น่าจะแบบหลุดร่วงขาดออกมาหรอกค่ะชุดนี้ก็เหมาะกับแบบมันก็เหมาะกับหลายโอกาสอะทุกคนใส่แบบเดินทางก็ได้หรือว่าจะใส่แบบไปกินข้าวเดินเล่นริมทะเลอย่างเงี้ยก็ใส่ได้นะชุดเนี้ยแต่ว่าด้วยรองเท้าอ่ะอย่างเงี้ยจะใส่เดินทางใช่ไหมมันใส่กับส้นสูงได้มันก็ดูสวยแหละแต่ทีเนี้ยถ้าเราไปใส่ริมทะเลมันก็จะมีทรายมีอะไรอย่างงี้ใช่ปะ <laughs> มันก็จะไม่ค่อยสะดวกเพราะฉะนั้นทุกคนก็อาจจะใส่เป็นพวกรองเท้าแตะหรือว่ารองเท้ารัดข้ออะไรเงี้ยรองเท้าแตะทั่วไปก็ใส่ได้เหมือนกันแต่ว่ามันก็น่ารักดีนะคะเสื้อตัวนี้นะคะให้ดูใกล้ๆต้าซื้อมาในราคาสามร้อยเก้าสิบบาทแล้วก็กางเกงนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะต้าใส่ไซส์ S นะทุกคนเสื้อต้าใส่ เอ็กซ์ เอส นะคะส่วนกระเป๋านะคะไปดูกันได้ที่ Cheetarstyle นะคะใน ไอ จี นะคะกระเป๋าใบนี้นะคะราคาแค่สองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองค่ะทุกคนน่ารักมากกรุบกริบเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ย ไป เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ลุคที่สี่เอาละค่ะทุกคนอันนี้ก็จะเป็น summer look ลุคที่สี่ของตาแล้วนะคะ ตาก็เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะคะ มีเป็นสร้อยมุกนะคะ แล้วก็ต่างหูอย่างนี้ เพิ่มความ luxury ขึ้นมาหน่อยนะคะ พร้อมกับกระเป๋านะคะ ตาจะใช้กระเป๋ารุ่นนี้นะคะ แล้วก็ใส่กับรองเท้าคู่นี้นะ สีมันก็จะใกล้ๆกันนะทุกคน มันก็จะแบบไปในโทนเดียวกันนะคะ ลุคนี้ก็จะให้ความแบบใส่สบายๆ เดินแบบริมชายหาดได้อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็นั่งแบบสวยๆริมทะเลถ่ายรูปกับพระอาทิตย์ตกอะไรอย่างเงี้ย ชุดนี้ต้าว่าจะเอาไว้ใส่กับบิกินี่ข้างในนะคะ แล้วเราก็แบบเออพร้อมเล่นน้ำตลอดเวลาประมาณนี้นะคะ ชุดเดรสแซกตัวนี้นะคะ มันเป็นฉลุนะทุกคน มันก็อาจจะดูแบบเห็นเนื้อหนังเรานิดนึงก็ใส่ชุดซับด้วยนะคะ ถ้าจะไม่ได้แบบใส่คลุมบิกินี่หรือชุดว่ายน้ำอะไรเงี้ยนะสำหรับชุดยาวแบบนี้นะคะ ถ้าใครที่ความสูงไม่มากเลยอย่างต้าต้าสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เนาะแต่ว่าไม่ต้องกลัวไปใครที่สูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ อะไรเงี้ยใส่ชุดยาวๆแบบนี้ก็รอดนะคะ อย่ากลัวว่าแบบต้าใส่ชุดยาวแล้วมันก็ตันสิเพราะต้าสูง แต่ว่าบางคนเขาแบบไม่ได้สูงมากจริงๆไม่เป็นปัญหาทุกคนแต่ต้าจะบอก trick เล็กๆน้อยๆนะคะ ก็คือถ้าใครที่อยากจะใส่ชุดยาวแบบนี้นะคะ ก็ให้ด้านบนเนี่ยเผยให้ได้มากที่สุด อย่างเช่นเป็นเกาะอกไหล่เดียวหรือสายแบบสายเดี่ยวสายใหญ่อย่างต้าอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยต้องเกล้าผมนะคะ ก็คืออย่าให้ผมมันมาพลุงพลังเยอะแยะไม่งั้นมันก็จะดูแบบดูตันดูอะไรอย่างเงี้ยอย่างต้าเออทำให้ช่วงบนมันโปร่งที่สุดนะคะ แล้วก็ช่วงล่างจะยาวลากเลยก็ยาวไปเลยอย่างเงี้ยมันก็ดูสวยแล้วและอย่างเวลาถ่ายรูปนะชวนก็อย่าแบบยืนตรงอะไรอย่างเงี้ยก็ยืนแบบยืนพอยแอนแอนอันนิดนิดอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดูแบบตัวยาวนิดนึงนะคะ อันนี้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆจากต้านะคะทุกคนตัวนี้นะคะของ Cheetarstyle นะคะใน ไอ จี นะคะ แล้วก็กระเป๋าก็ของ Cheetarstyle เหมือนกัน อันนี้ทั้งลุคเนี่ยของ Cheetarstyle หมดเลยค่ะ ทุกคนเข้าไปดูได้นะคะ ทั้งสร้อยเอ่ยต่างหูเอ่ยให้ดูใกล้ๆความสร้อยใดๆคือน่ารักใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวไปต่อกันเลยกับลุคที่ห้าค่ะ มาจ้ะต่อกันด้วยลุคที่ห้านะคะทุกคน เป็นเสื้อฉลุตัวยาวนะคะ ใส่กับขาสั้นข้างในแล้วก็เสื้อเกาะอกข้างในนะคะ อันนี้ก็จะเหมาะกับแบบเออใส่แบบริมทะเลเบาๆอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ทุกคน หรือถ้าใครสะดวกก็ใส่เป็นเซตบิกินี่ เป็น two piece ข้างในก็ได้นะ ก็น่ารักดีนะทุกคน แต่ว่ามันก็แบบเก๋ดี แต่อันนี้ใส่บิกินี่ให้ดูไม่ได้เพราะมันจะโป๊เกินไปนะคะ แล้วก็ใส่กับรองเท้าแตะแบบเปิดเท้าแบบนี้นะคะ ก็น่ารักดีแบบชิลๆอะเนาะ แต่กับแว่นรุ่นนี้ดีกว่า ต้องว่ามันเข้ากัน มันก็คุมโทนนะเวลาถ่ายรูปออกมาอย่างเงี้ยกับชุดเนี่ย ใครอยากได้เสื้อตัวนี้นะคะ สั่งได้นะคะที่ Cheetarstyle ค่ะใน ไอ จี ของต้าเองอีกแล้วค่ะทุกคน ส่วนกระเป๋าเนี่ยทุกคนไปหาใน Shopee นะ เพราะกระเป๋าใบนี้ต้าก็ไปซื้อมาที่ Shopee เหมือนกันนะทุกคน ราคาก็อยู่ประมาณร้อย สองร้อย สามร้อยอย่างเงี้ย ส่วนแว่น จำไม่ได้ว่าซื้อที่ไหนมา เสื้อราคาก็ต้าจำราคาไม่ได้อะเดี๋ยวไปดูในใน ไอ จี แล้วกันเนาะ เดี๋ยวต้าแปะราคาไว้นะคะ ไปเดี๋ยวไปต่อกันที่ลุคที่หกกันบ้างนะคะ โอเคนะคะ มาต่อกันเลยค่ะกับลุคที่หกของตานะคะ บอกไว้ก่อนเลยว่าลุคนี้เป็นลุคที่ชอบมากนะคะ เพราะว่าสีตรงกับธีมตัวเองมากๆ เวลาจะคุมโทนอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ตาจะใส่โทนสีนี้เลยนะคะ ชุดนี้ตาจะ add เพิ่มกับสร้อยนะคะ เป็นสร้อยโซ่สีทองแบบนี้นะคะตารู้สึกว่าเออมันเข้ากันมาก แล้วก็อาจจะมีแว่นอีกอันนึงนะคะ ทุกคน มันก็อาจจะได้สองลุคอ่ะเดี๋ยวตาลองใส่แว่นให้ดูด้วยอ่าประมาณนี้ บอกไว้หน่อยเวลาตาใส่แว่นอ่ะตาชอบใส่ให้มันอยู่ตรงปลายจมูก มันจะได้ทำให้รู้สึกแบบเออดูดีขึ้นมานิดนึงจะไม่ได้ใส่แบบเต็มเข้าไปอย่างเงี้ยแต่จะใส่แบบเออลงมานิดนึงมันก็จะได้มีความแบบเก๋กรุบเป็นยังไงกันบ้างคะอ่าหมุนหน่อยหมุนหน่อย เออลุคนี้สวยเนาะให้ความแบบชุดว่ายน้ำเบาๆแต่ว่าไม่อยากเล่นน้ำนึกออกปะ <laughs> แค่อยากใส่ถ่ายรูปชุดนี้ก็คือตอบโจทย์มากนะคะเพราะว่าเขามีกางเกงซับในข้างในให้เราแล้วนะคะแล้วก็ใส่เป็น sport bra ข้างบนอย่างเงี้ยแต่ว่ามันน่ารักมากเลยนะคะทุกคนชอบมากเลยชุดเนี้ย ตรงนี้เป็น detail เหมือนแบบเหมือนผูกไว้ ชุดนี้นะคะต้าซื้อมาจากร้าน ไอ จี ชื่อว่าร้าน Joylist มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวลงไว้ให้นะคะทุกคน ชุดนี้นะคะถ้า background เป็นสีพวกแบบสีขาวน้ำตาลเนี่ยคือจะสวยจะเข้ามากค่ะทุกคนแบบถ่ายกับผนังอะไรเงี้ยก็ดูน่ารักนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ลุคที่เจ็ดนะคะ เป็นลุคที่เจ็ดนะคะ ลุคที่เจ็ดนี้ต้าก็จะใส่คู่กันกับรองเท้าชาวอังกฤษคู่นี้ค่ะ เป็นรองเท้าเส้นเดี่ยวไปดูลุคเต็มๆกันเลยจ้ะ ชุดเนี้ยต้าจะเอาไปใส่แบบยืนบนโขดหินอยู่บนแบบสีน้ำทะเลอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่ามันน่าจะเข้ากันกับชุดนี้นะคะ และอย่างชุดนี้ข้อดีเลยคือเขาใส่ได้สองแบบเลยใส่ได้ไหล่ปาดด้วยนะคะ อันนี้ใส่แบบคล้องคอแบบที่หนึ่งให้ทุกคนดูก่อน ประมาณนี้ จริงๆมันยาวกว่านี้นะทุกคนต้ามาผูกเอวอย่างเงี้ยค่ะ ดูขายาวนิดนึงประมาณนี้นะคะ ถ้ามันยาวมันจะเป็นประมาณนี้ ผ้าใส่สบายมาก เป็นผ้าแบบสตีนนิ่มๆ เดี๋ยวเราใส่อีกแบบหนึ่งให้ดูเป็นแบบไหล่เดียวนะคะ ข้อดีของชุดพวกนี้มันอย่างเงี้ยนะทุกคน มันจะใส่ได้สองแบบไง เราไม่ต้องแบบเปลืองซื้อหลายชุด อ่า ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน ใส่เป็นไหล่เดียวอย่างนี้ก็ได้เห็นปะน่ารักดี ถือกระเป๋าหรือไม่ถือกระเป๋าก็ได้นะ ถ้าถือมันก็น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย เห็นปะ เออ อ่าประมาณนี้นะคะ ชุดนี้ต้าซื้อมาจากร้านมินิเอ็มนะคะใน ไอ จี นะคะ ทุกคนลองไป search ดูนะ รู้สึกจะ แปดร้อยเก้าสิบ มั้งโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ลุคสุดท้ายเลยนะคะ มาถึงลุคสุดท้ายนะคะ ก็คือลุคที่แปดของเรานั่นเอง ไปดูภาพเต็มกันเลย เป็นไงบ้างคะ สวยไหมสวยมากเลยเนาะลุคนี้ต้าขอตั้งชื่อลุคว่าแม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหนจ้ะ <laughs> ลุคนี้น่ารักมากกะว่าจะเอาไปนั่งดินเนอร์สวยๆริมทะเลอะไรอย่างเงี้ยชุดนี้ก็ตอบโจทย์มากเลยนะจ๊ะเพราะว่าด้วยเนื้อผ้าก็คือบางเบาแล้วก็ใส่แล้วสบายมาก detail ด้านข้างก็คือแหวกข้างอย่างเงี้ยต้าชอบชุดอะไรประมาณนี้มากทุกคนคือถ้าคนรอบตัวต้าทุกคนนะคือจะรู้เลยว่าต้าเป็นคนที่ชอบใส่ลายงูลายเสือเนี่ยชอบใส่มากนะคะถ้าใครสนใจชุดแบบนี้นะคะซื้อได้ที่ Cheetarstyle อีกแล้วค่ะทุกคนต้องมีขายนะทุกคนเข้าไปเลือกดูกันได้น่ารักมาก detail ผ้าสวยมากแล้วก็ด้วยลายของชุดเนี่ยเห็นปะลายด้านข้างเนี่ยมันจะทำให้แบบเออดูมีเอวอะไรอย่างเงี้ย อ่าทุกคนคะเป็นยังไงกันบ้างคะกับแปดลุคที่ผ่านมานะคะชอบลุคไหนกันบ้างคะคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะแล้วก็รอบหน้าถ้าอยากให้ต้ามาแชร์เรื่องความสวยความงามอย่างนี้อีกนะคะก็คอมเมนต์บอกได้นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากไว้ด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะเพราะว่ากดติดตามกันไว้รอบหน้าจะได้อัปเดตกันเร็วๆว่าเฮ้ยต้าพาไปแซ่บที่ไหนพาไปเที่ยวที่ไหนหรือพาไปรีวิวอะไรนะคะฝากเอาไว้ด้วยกับช่อง Cheetarchannel จ้ะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละทุกคนบาย ไม่คิดว่าการอัปเดตเรื่องเสื้อผ้ามันจะเหนื่อยขนาดนี้เลยอะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ลองทำนะทุกคนหิวข้าวจังอยากกินส้มตำอยากกินอะไรแซ่บๆยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะทุกคนและพยายามเต็มที่มาก <laughs>
ไปแล้วกดติดตามด้วยนะ